เอาให้ชัด
ดอกบัวคู่รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน เนื้อเยอะอร่อยกลมกล่อม
วันนี้ที่สภานะครับวาระสำคัญและเป็นหน้าหนึ่งประวัติศาสตร์ของไทยครั้งหนึ่งก็ว่าได้เพราะว่ามีการเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยการสมรส เปลี่ยนนิยามสำคัญจากชายหญิงเป็นบุคคลกับบุคคล
ทรัพย์สิน
แม้ว่าจะยังไม่ผ่านสภาวันนี้นะครับแต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมฟังพร้อมกัน
คู่สมรส สิทธิในการเป็นทายาท มีศักดิ์ศรีและสวัสดิการ
ความสำคัญและความรู้สึกจากคุณธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์
เป็นเรื่องทั่วไปเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกท่านในที่นี้
สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
เข้าใจเป็นอย่างดี มนุษย์ จึง กฎหมายสมรสเท่าเทียมอย่างที่เข้าใจกันในภาษาออนไลน์หรือในกฎหมายที่คนพูดกันนะคะ มันไม่ได้เป็นการเรียกร้องในสิ่งที่มากกว่าผู้อื่นนะคะ แต่กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศหรือกลุ่ม LGBT เนี่ยเรากำลังบอกกับท่านผู้มีอำนาจว่าสิทธิ์ในการก่อตั้งครอบครัวนี้พวกท่านพราก พวกเราไป และสิทธิ์ในการตั้งครอบครัวนี้นะฮะ เป็นสิทธิ์ที่เราทุกคนต้องมีอยู่แล้วค่ะท่านประธาน ขออภัยค่ะไม่ออกนะคะว่าบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศนั้นมีปัญหาอะไรบ้าง ในขณะที่พวกเขาจดทะเบียนสมรสกันไม่ได้นะคะก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างก็มีเสรีภาพท่านยืนอยู่ในที่นี้ มาพูดเดินไปมาแล้วก็ทุกคนก็คิดว่า LGBT ก็มีสิทธิเท่าเทียมแล้วนี่ เราจะไม่นึกถึงกฎหมายค่ะเมื่อวิกฤตในชีวิตยังไม่มาถึง นะ บางช่วงเวลานะคะ
ก็ให้กำลังใจนะครับ อย่าร้องไห้ครับ
ค่ะค่ะ
เราจะไม่นึกถึงกฎหมายถ้าไม่มีวิกฤตในชีวิตเกิดขึ้นเป็นฉบับประวัติศาสตร์แต่ว่าวันนี้ ส่งกลับไปให้ครม.พิจารณา 60 วันและจะกลับเข้าที่ประชุมสภาอีกรอบหนึ่งตั้งแต่ 22 พฤษภาคมปีนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวเจาะลึกตามความคืบหน้าผลักดันพรบฉบับนี้ต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ